ถิ่นขุนเขาและสายธาร ตำนานแห่งอัญมณี มีน้ำตกหลากหลาย การค้าขายชายแดน แหล่งผลไม้ดี ตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอบ่อไร่ นำโดยนางวัลลาสาธลาลัย พัฒนาการอำเภอบ่อไร่ วันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบเก้า ตำบลด่านชุมพล อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราด ติดตามความก้าวหน้าในการดำเนินการของพื้นที่ต้นแบบ โดยสภาพโดยรวมปัจจุบันดำเนินการไปแล้วมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่หลังการปรับพื้นที่ ในครั้งนี้ ร่วมปรับพื้นที่และมอบพันธุ์ผักเพื่อใช้ในการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบต่อไป วันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการการผลิตสารชีวภัณฑ์ที่ใช้สำหรับการเกษตร ซึ่งในโอกาสนี้ นายประดิษฐ์เจริญสุข เกษตรอำเภอบ่อไร่ ร่วมถ่ายทอดความรู้เรื่องการผลิตเชื้อราไตรโคเดอร์มาเพื่อใช้ป้องกันโรคพืช การสร้างกับดักล่อแมลงวันผลไม้ การอบรมเชิงปฏิบัติการครั้งนี้ เพื่อเพิ่มพูนทักษะให้กับพัฒนากร และนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ เพื่อประยุกต์ใช้ในพื้นที่ต่อไป วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พัฒนาการอำเภอบ่อไร่ พร้อมด้วยนักวิชาการพัฒนาชุมชน ชุดควบคุมทหารพรานนาวิกโยธินที่หนึ่ง ด่านชุมพล นักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ และอาจารย์โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ร่วมออกแบบและวางระบบน้ำภายในแปลง เพื่อให้ความชุ่มชื้นกับพืชที่ปลูกไว้ การดำเนินการครั้งนี้สำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอบ่อไร่ ร่วมกิจกรรมเอามือสามัคคีเกี่ยวข้าว ณ แปลงนาประชารัฐ บ้านด่านชุมพลหมู่ที่หนึ่ง ตำบลด่านชุมพล กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมของกองทุนหมู่บ้าน ภายใต้โครงการประชารัฐ ดำเนินการในรูปแบบธนาคารข้าว มีการถือหุ้นจากชาวบ้าน ทั้งในและนอกหมู่บ้านมากกว่า สองร้อยห้าสิบ หุ้น วัตถุประสงค์หลักของโครงการ เพื่อฟื้นฟูวิถีชีวิตของการทำนาข้าว
วันที่ยี่สิบสามพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อมูลครัวเรือน การขับเคลื่อนการดำเนินงานขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ณ เทศบาลตำบลบ่อพลอย และบ้านหนองไม้หอม หมู่ที่ห้า ตำบลช้างทูน อำเภอบ่อไร่ ตามข้อมูลครัวเรือนเป้าหมายจากระบบ ที พี แมป จำนวน สองร้อยหกสิบแปด ครัวเรือน พบว่าไม่พบสภาพปัญหา และจากการสอบถามข้อมูลแต่ละครัวเรือนเป้าหมายเพิ่มเติม พบว่าผู้สูงอายุได้รับสวัสดิการจากภาครัฐอย่างครบถ้วน วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลงพื้นที่ขับเคลื่อนโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ ณ โรงเรียนรัฐประชานุเคราะห์ สี่สิบเก้า ตำบลด่านชุมพล อำเภอบ่อไร่ โดยมีกิจกรรมการปลูกผัก การปรับภูมิทัศน์ และการสร้างฐานการเรียนรู้เรื่องกสิกรรมธรรมชาติ โดยนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบเก้า เพื่อใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับนักเรียนและชุมชนต่อไปเก้า
วันที่
พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พนักงานอำเภอบ่อไร่มอบเมล็ดพันธุ์ผักให้แก่ผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบเก้า เพื่อใช้ในการขับเคลื่อนโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบของโรงเรียน